สะอาด ควายมันมานอนเวลานั้นมาอุ้ยควายดอนบักหลายเห็นควายดอนบ่พุ่นละ พี่น้องเบิ่งควายดอนน่ะเห็นบ่เพิ่นเปิดไฟแดงอยู่ครึ่งแล้ว อืม
อีนั่น
แล้วก็อาบน้ำอยู่เขาจะสิออกไปซื้อของ
กินสิบ่ละยังไม่หิวอยู่
แม่คะป้า แม่จ๋า หนูขอไปเล่นกับนางไปเล่น
มากินหน่อย
ไปตรงนั้นเอง
บอบอย่างเป็นหมู่น้อง
ตอนนี้นี่แหละมาเล่นตรงด้วยกันนี่แหละ
พุ่นละเพิ่นตัดหญ้าแม่ถ่ายคลิปอยู่พุ่นเพิ่นตัดหญ้าตรวจๆอยู่ทงหน้าพุ่นละ โอ้ยพุ่น
เออ
มันนี่แล้วว่าโอ้ถึงยี่สิบแล้วป้ายี่สิบเลย แต่มันจะจะบุญมันคือ
เอาหามาเชื่อลูก เอา
นี่นะ
พุ่นน่ะมันงามหลายละเขาให้นี่เพิ่นบ้านแบบสุดท้ายล่มหมดเลยเฟียดละฟาดลง
มันเจอแล้วมังหันนี่
อืม มันล่มช่วงหนึ่งมันงามหลายมันเจิดลง ผลหน้าตาตุ้ยย่างไปเล่นผลย่างขึ้นมาออกกำลังกาย ตอกหน้าตอกเกตอย่าไปย่างมอปานนั้น
เออ
แต่ว่าโซนนี้มันบ่ค่อยมีน้ำโซนนี้มันจะงาม น้ำมันเพิ่นมามาโหให้นี่เพิ่น เพิ่นบ้านตมเลยเด้อนี่ให้นี่ นี่บ้านตมเลยงามงามเบิ่ง
จากเดียว เดินเดินก่อนเดินก่อน
บ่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 ผู้ใดตัดหญ้าอยู่พุ่นตรวจตรวจอยู่พุ่นละ นั่น นั่น
มันนั่นมันเป็นโกฉันเดียวมันกินมาได้
ฮะ
ให้ฉัน
มันเป็นกรดมันออกห้อนท้องแล้ววะ มันกัดท้องมันไปเอาน้ำมันสิ มาบ่โคลามันเก่งบ่ผุนมันแล่นออกก่อนคน พุ่น โคลามันได้ออกก่อนมึงมัน มันบ่เฮ็ดดอกแต่ว่า แต่ว่ามันบ่เคยกัดไผดอกแต่ว่าอย่าไปกอดมันหลายล่ะไปมามามาโคลา
มันจะหนหวยไหม
อ่ามันอย่ามันหนหวย
พูดละ
ยา
โคลาโคลา
บอกว่ายาว่าซั่น
มันเฮ็ดคือใหญ่ใหญ่ผ้าก่อน
เออมันเดี๋ยวมันเดินเอง
มันก็อยู่น้ำของหอมมาโดนละมันแบบว่ากัดไผดอกบ่โคลา
ไปไปกับโปเกตอีก
มันแล่นออกก่อนไม่รู้จักความกว่าคนเด้อ มันเห็นเฮามามันออกเลยมันมาสิมาหน้าพอยตุ้ยมันออกหน้าเฮา ผมมึงว่าแล่นก่อนเขาเห็นบ่ผมเห็นบ่
เดี๋ยวจะล้มเด็กกันนิด
ลบเอาเด้อรถเด้อ พุ่นได้แอวแล้วตัดแล้วเอานั่นนั่นเอาหญ้าพุ่นละ
เออโอ้ผู้ใดมาหน้าดูดูมันหน้าเราสีเขียว
เออนั่นเด้ ออกกำลังกายย้ายพาได้หน่อยมาออกกำลังกายพูน ถ่ายคลิปได้หยังเล่นไปตาม พามาเล่นซื่อๆคนบ่มีธงอยากออกมาธง <laughs> คนนั้นคนอยากออกมาทง
โอ้แม่มาอยู่ตรงที่
คุณนาย คุณนายเพิ่นเพิ่นอยากออกมาทง
โอ้คุณนายเพิ่นบ่ได้เลือดเป็นเลือดใจ
อันนี้คนทงแต่ไหนนี่
เออ
ป้าดพุ่น
แม่ว่าที่เพิ่นอ้อมไว้
อันนี้เพิ่นจะซอยไปแม่นบ่นี่
น้ำบ่มีไปขอน้ำพ่อเยซอย
เออ มีน้ำเพิ่นจะซอยเห็นบ่เบิ่งเขาแล้วเห็นบ่พุ่น พุ่นเห็นบ่พุ่น
มันละบ่คือแต่เก่า
สวดโจโก้เลยเห็นบ่พุ่นสวดโจโก้บ่เข้ามาที่นี่
กับเปลี่ยนแปลงไปหลาย หรือบ่ได้มาโอ้จะเป็นเก่างามคัก
เออ เออ
ป้าดเข้าสวดโจโก้อยู่เบิ่งเนี่ย
แซ่บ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 แบบ
เอาอันนั้นนั่น มันน้ำแห้ง เรื่องเขานี่บ่ได้เลาะอันนี้มาเบิ่งเขาน้ำบ่มีมาซอยไปขอน้ำจะแน่นี่มันจะเปิดเขาน่ะ
เอาน้ำเข้าล่างมาทางใดจังใดบัดนี้
ฮะ
น้ำข้างบนลงมานี่บ่
เออลงมานำ
น้ำจากพุ่นมานี่ได้อยู่บ่เอ้า
เออได้ เออ ลงมาหั่น ที่เสียนั่นล่ะก็ลงมาหากันนี่
อย่าขึ้นมาเอา
ใส่ฮอดใส่นั่นนี่แม่บอกโอ้ยโยนไปทำไมล่ะ
อย่าดึกไปลูกอย่าดึกไป
อัน อันล้อมหัวไว้แล้วมันของเฮา
โอ้แม่แม่นเบิด
อืม
เออ
งาม
หาไรทั้งหมด
สวดโจโกอยู่
หาไร
ซ้ำอยู่หน้าเฮาล่ะหาอะไร หาอะไรสามงานได้อยู่หน้า
อันนี้หาไรทวนๆแล้วล่ะ
แต่ว่าทางเทิงนั่นมองได้ต่อยอยู่นั่น
อันอันนี้มันเถียง
อืม
ก็สิเอาไปมากก็เหลือหาอะไร
เถียงแม่
บ่
เออ
ว่าอยู่นึกว่าผู้ใดที่เฮ็ดแบบว่าแบบว่าเป็นตาอยู่แหมเป็นตามาอยู่
เอาเพิ่นบ่รู้จักว่าหน้าแม่เอาบ่
บ่บ่ฮู้
โอ้ยเฮายังว่าอินทผลัมอินทผลัมอยู่
อินทผลัม
นั่นย่างไปเบิ่งต้นอินทผลัมมาเบิ่ง
ปีนี้บ่ได้กินปีตัวมาทายใหญ่ๆบ่หน่วยใหญ่นั่น
เออมัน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 น้อยๆบ่
อันสีแดงนั่น
เออ
บ่นึกว่ายามเช้ามันเป็นตาบรร
ไข่ค่าไข่มันเน่าบัดนี้นี่
บรรยากาศ
มันเน่าโอ้ยเสียดายเนาะ
เออมันเน่าเออ
ตาก็มาอยู่พี่บ่
แม่นตายอยู่หั่นล่ะเดี๋ยวนี้นอนอยู่
นั่นจะว่าหมู่บ้านพญตุ้ยเพิ่นจอดรถไว้หมู่บ้านนี่เอา
อือ
เสียบค่าจรอไว้บ่ได้แท้มันขึ้นต่อยายแอว
ก็เฮาเป็นตาอยู่เนาะ
เออข้อยก็ส่องเรื่อยอยู่
อันเจ้าเป็นหยังเจ้าคือบ่เอากุญแจรถออกเพิ่นก็เอาควายไปเลี้ยงปู๊บก็จูงทีดีทีดีมาค่ำๆ
เออ เออเออ
โอ้เพิ่นสิคิดต่อแม่แอวติบ่
เออ
ได้เข้างาม
ก็เอิ้นเอิ้นหากันมีปีนี้ล่ะล่ะซุปีหญ้าหลาย
อืม งามเลยนี่งามสวดโจโกอยู่
อันปีนี้อั่น
จังว่าหนูหันมาเห็นมาแต่ใหม่
เอาว่างอันว่างตอนดำมาไลฟ์สดคนเบิ่งดีดีให้นี่
ตะกี้มาเลี้ยงควายเนาะ
นี่
เออ
กี้ก็มาเลี้ยงควายเชื่อสิ
เออ
ว่าตั้งแต่บ้านแต่สมัยเป็นเด็กน้อยว่าแต่แต่บ้านมีอั่นคอกหมูคอกหยัง
เออ
อ่า ก็เลย
อันอันนี้ก็มีผู้แม่มาซื้อใหม่นี่ ก็มี
อันใด
หน้า
ซื้ออันของ นายอาเสอาเสเนี่ย ซื้อปีพศ ห้าสาม ห้าสาม
ยายของผู้ใดนี่
ของไอ้ป๋อม
โอ้ยป้อมบ่นี่
อืมของอันน้องสาวแหม คุณตำรวจน่ะแหม บ้านนี้ มาก็บ่อันนี้ดอกล่ะ
ที่ตะกี้พวกพวกคนมันก็มีเป็นตัว สวนคำ
อืม
ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ
แม่ว่านี่
ถ้าพี่น้องมารับชมบรรยากาศทงหน้า
หน้าคือกัน